สวัสดีครับทุกคนทุกท่านแขกผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆคน วันนี้เรามีคลิปรีวิวอีกแล้ว ถามว่าทำไมช่วงนี้ชอบรีวิวจังก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ เรากลับมาแล้วนะครับเป็น EP 2 ก็คือรีวิวขนมยุคเมื่อก่อนยุค 90 แต่จริงๆ ยุคนี้มันก็มีแหละ แต่เราจะมารีวิวฉบับ EP 2 นะครับ EP แรกใครยังไม่ดูก็กดที่ตัว i ได้เลยนะครับ ขนมจะไม่เหมือนกับ EP 1 นะครับวันนี้มีขนมอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับ อันแรกนะครับเป็นอันนี้เลยนะครับนี่อันนี้คือคิตตี้บอยขนมหวานคิตตี้บอยตัวนี้เนี่ยมันจะมีกรวยมาให้นะครับถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนที่ผมกินมีประมาณ 2-3 กรวยนะครับแล้วก็จะมีหลอดบีบให้บีบแบบนี้ไงให้บีบมาแล้วก็รสชาติมันอร่อยฟินมากนะเมื่อก่อนนะครับซื้ออันละเห็นไหม5 บาทเมื่อก่อน7 บาท 5 บาทตอนนี้ผมไปซื้อมานะ10 บาทนะครับขนมเมื่อก่อนตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับอันที่ 2 นี่เลยมันเป็นลูกอมไม่ใช่ลูกอมมันเป็นหมากฝรั่งบิ๊กบอมนี่เอ้ยไม่ใช่ดิบิ๊กบรูมกลิ่นส้มนะครับจริงๆมันมีหลายกลิ่นนะอันต่อไปเป็นลูกอมแบบเปรี้ยวเปรี้ยวซีดซีดนะครับนี่เลย Jumping Candy นะครับเป็นลูกอมรูปเท้านะครับแล้วมันจะมีผงด้านในนะครับเวลาเรากินโดนน้ำลายเนี่ยให้เราจุ่มลงไปในผงมันก็จะติดเต็มนะครับแล้วเราก็เอามากินมันก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยนะครับ อันต่อไปมันเป็นสิ่งที่ฮิตมากเมื่อก่อนตอนที่ผมเรียนประถมเทนจังนี่มันจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรแล้วเทนจังเป็นปลาแผ่นทรงเครื่องนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมซื้ออันละบาทตอนนี้อันละ2 บาทเทนจังอันต่อไปเป็นหมากฝรั่งเหมือนกันคิดนี่บอกเลยว่าใครมีอันนี้โคตรเท่นะครับผมชอบมากเลยนะครับเป็นหมากฝรั่งนะอันต่อไปอันนี้บอกเลยว่าโคตรอร่อยมันคือบวยหวยกวนกวยอ่านไม่ออกมะละกอปรุงรสอันนี้นั่นเองโคตรอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับใครที่กินมาก่อนนะตอนที่เรียนนะบอกเลยกินอันนี้เปรี้ยวๆตื่นเลยอ่ะก็สิ่งต่อไปเป็นยาสีฟันดาลี่เฮ้ยไม่ใช่มันคือคล้ายๆเป็นเจลนะครับอันนี้เป็นรสมะม่วงนะอันนี้บอกเลยว่าอีกแล้ว พูดซ้ำอยู่ได้พูดวนอยู่ได้นี่ยิ้มยิ้มนี่ขนมปังจิ้มครีมรสโกโก้โคตรอร่อยเมื่อก่อนอันละ2 บาทนะครับผมซื้อมาอันละ5 บาทนะครับ2อัน10 บาทนะครับนี่ครับ5 บาทสิ่งต่อไปเป็นอันนี้มันเป็น ซีซีติกนะครับเป็นลูกอมชนิดอะไรวะชนิดผงรสผลไม้นะนี่มันจะเป็นแท่งด้านในนะแล้วก็มันให้เราดูดนะครับดูดหรือเราจะเอาฟันแล้วก็ลากเลยนะครับมันอร่อยนะอันนี้อร่อยมาก บอกไม่ถูกส่วนอันนี้นะครับเมื่อก่อนผมจะเรียกว่าขนมหินขนมก้อนหินขนมลูกหินนะนี่มันเป็นก้อนหินนะครับแต่จริงๆมันคือช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตแล้วก็ทำออกแบบให้เป็นคล้ายๆก้อนหินนี่อ่ะทั้งหมดมี
1 2 3 4 5 6แผ่น7 8 9แล้วก็10 10
ทั้งหมดมี 10 อย่างนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวแล้วก็จะมากินให้ดูนะครับนึกถึงวันวานนึกถึงเมื่อก่อนเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่าจะอร่อยเหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับอ่ะอันแรกขอลองนี้เลยเทนจัง ตึ้งนี่ นี่มันเป็นปลาแผ่นประมาณนี้ เห็นไหมไม่ใหญ่ปิดตาได้ แต่บอกเลยอร่อยมาก เหนียว นึกว่าเคี้ยวยางรถยนต์ ปลาหมึกกินปลาหมึกตรงเครื่องรสปลาหมึก ขออีกแผ่นหนึ่ง อันต่อไปเอาเป็นไอ้นี้ดีกว่า นี่ดาลี่ นี่มันเป็นคือยาสีฟันนะครับ มัน <laughs> ไม่ใช่ยาสีฟันนะครับ มันเป็นเยลลี่นะครับ ไม่ใช่เยลลี่ เป็นน้ำ อร่อยนะ อร่อยสุดกินยาสีฟันแล้วนะ นี่คือยาสีฟันนะครับ กินเราจะมากินยาสีฟัน อร่อยอร่อยรสนี้อร่อย ต่อไปเป็นขอเป็นอันนี้ดีกว่า ยิ้มยิ้มนี่คือนี่ไงขนมปังไอ้ที่เป็นช็อกโกแลตมันอร่อยเดี๋ยวขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ นี่เป็นประมาณนี้โกโก้มันเป็นโกโก้ จิ้มลงไป จิ้ม เป็นช็อกโกแลตประมาณนี้เลย เหมือนเข้าลมช็อกโกแลตมันปาดไม่ขึ้นแล้วด้วย นี่ อร่อยเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อร่อยอ่ะแอบเสียดายช็อกโกแลตให้น้อยมาก หมดแล้วช็อกโกแลต โกโก้ หวานเจี๊ยบเรียบด่วนอันต่อไปขอเป็นอันนี้ดีกว่าคิตตี้บอย คิดถึงมากอันนี้ผมชอบกินอันนี้เป็นแบบกลวยนะอันนี้ก็จะเป็นไส้มันนะครับที่ผมบอกเดี๋ยวเราแกะไส้มันดูต้องใช้นี้นี่ครับใช้ฝาเจาะออกไป ออกไหมไม่ออกโอ้ยไม่แน่นไงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้ย โอ้ย อร่อยเดี๋ยวเรามาแกะไอ้นี้มันดูนะโอ้ มีตั้ง4นี่มันอันประมาณนี้มีตั้ง4อันนะครับ เดี๋ยวไปกินกันทีละอันนะครับเดี๋ยวมาใส่เป็นไอติมเลยเราต้องม้วนก่อนเพราะมันไม่ออกออกแล้วออกนะบีบลงไป นี่ออกแล้วออกแล้วเห็นไหม มันเป็นไอติม นี่ ป้าบนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งอันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กินได้เลย อร่อยมาก อันนี้3นี่ อร่อยอันสุดท้ายอันที่4 มันเหลือเยอะนะใครจะเก็บไว้กินเล่นก็ได้นะครับอันต่อไปมะละกอปรุงสุก กลิ่นยังสุดยอดเลย อร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อย นี่ เปรี้ยวๆนิดนึง เปรี้ยวกินเยอะไม่ได้นะมันเปรี้ยวอันต่อไปขนมก้อนหินมันคือช็อกโกแลตนะครับมันไม่ใช่ก้อนหินข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม นี่ มันคล้ายก้อนหิน มันคือช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาล มา มันทำให้เป็นคล้ายๆก้อนหินใครที่เลี้ยงปลานะครับอย่าไปซื้อแล้วเอามาใส่ในตู้ปลานะครับมันไม่ใช่ก้อนหินไว้ตกแต่งนะฮะมันคือขนม เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้นะเหลือน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับอร่อยเหมือนเดิม สุดยอดขนมช็อกโกแลตอร่อยมากเหลือ4ชิ้นแล้วต่อไปขอเป็นอันนี้นะครับ <coughs> เป็นผงผลไม้อัดแท่งนะเมื่อก่อนผมชอบซื้อมันดูดเล่นนะนี่เป็นประมาณนี้มันเป็นแท่งอันนี้ แล้วก็ดูด แต่ผมขอบอกทริคนะถ้าดูดมันเสียเวลาให้กัดก็ดึง นะ นะ อร่อยแต่ข้อเสียคือมันจะไม่หมดทั้งหลอดนะมันจะติดเราต้องรูดหลายครั้งสีชมพูไปแล้วเดี๋ยวไปลองมันใส่มาให้แค่สีชมพูสีเขียวนะเดี๋ยวไปลองสีเขียวนี่สีเขียว กินดู สีเขียวก็ยังอร่อยอยู่ หวานหวาน หวานเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยก็ต่อไปขอเป็นหมากฝรั่งคิดคิดนี่คิดคิดมีทั้งหมด6ลูกนะครับเอ้ยมีทั้งหมด7ลูกนะครับนี่กินอันกลางเลย คิดคิดตำนานมาก รสมิ้น อร่อย3 เม็ดขอแนะนำนะครับหมากฝรั่งกลืนไม่ได้นะครับให้เคี้ยวจนหมดรสหวานแล้วค่อยคายนะครับบอกน้องๆหนูๆด้วยนะ ต่อไปเป็นนี่เลย Big Boom นี่เป็นประมาณนี้ นี่ เห็นไหม รสส้มนะ นุ่ม3 เม็ดลูกๆเหมือนไอ้ปืนเพนบอล จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับรอดู นี่เมื่อก่อนนะครับเดินตามโรงเรียนแล้วทำแบบนี้โคตรเท่ โอ้โห ก็เหมือนเดิมนะครับ กินไม่ได้นะครับ กลืนไม่ได้นะครับ ให้เคี้ยวได้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอันนี้ดีกว่า นี่ ลูกอมรสส้นเท้า <laughs> นี่จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม นี่ หา ผงข้างใน เห็นไหม พออมโรยน้ำลายแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ มันติดมาเป็นประมาณนี้ ฟัง ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กในปาก อร่อยอ่ะ เอาละครับ ผมไม่อยากกินแล้วนะ เพราะว่ากินเยอะแล้ว พวกของหวานของอะไรนะครับ กินเยอะไม่ได้นะครับ ของหวาน ครับผม ก็คลิปนี้นะครับ รีวิวขนมยุค 90 EP 2 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบหรือไม่ชอบ ผมก็ขอกราบขออภัยแล้วก็ขอโทษอย่างจากใจนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ขอโทษจากใจนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามช่อง Fivesixone ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับผม